เฮ้ย รู้หรือเปล่าว่าตรงธรรมศาสตร์รังสิตมีร้านหมูกระทะเปิดใหม่ ที่มีน้ำจิ้มโคราชเป็นทีเด็ดกินกับกากหมูกับกรอบหมูหมักนัวๆคือโคตรอร่อย และนี่คือร้านเสวยหมูกระทะนะครับ พอเข้ามาในร้านสิ่งแรกที่สัมผัสได้เลยคือพนักงานพูดจาดีมาก โดยที่นี่จะขายเป็นเซตนะครับ เราสามารถสแกนสั่งอาหารได้เลย และเมนูที่เราสั่งก็มาแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปดูกัน โดยเซตเริ่มต้นนะครับจะอยู่ที่ 199 บาทครับเขาก็จะมีเป๊ปซี่ให้ด้วย ส่วนเซตนี้ 349 นะจะได้หมูเยอะขึ้นมีทะเลมาด้วยส่วนผักเราสามารถสั่งเพิ่มได้ฟรีเลยครับเทียบ 2 เซตก็จะประมาณนี้ส่วนเมนูอื่นเราสามารถ add on ได้เลยปาเริ่มด้วยการเอาหมูจี่กระทะนะแล้วก็คนไข่กับน้ำหมักหมูให้เข้ากันครับแล้วก็เอา3ชั้นลงกระทะร้อนๆบอกเลยนะครับว่าหอมกลิ่นงาคั่วมากพอใส่ผักและทุกอย่างลงไปนะคือน่ากินมาก และที่ชอบเลยคือที่นี่มีน้ำจิ้มโคราชแท้กับกากหมูครับเอากากหมู top บน3ชั้นที่ย่างกรอบๆและราดน้ำจิ้มโคราชนะเราบอกเลยว่าโคตรสุดอร่อยมาก
Very good.
และเราแนะนำให้เทกากหมูย่างลงบนกระทะเลยเว้ย กากหมูจะยิ่งหอม และลวกไข่มาใส่วุ้นเส้นนะ แล้วก็ตามด้วยหมูย่างกับกากหมูนะ แล้วก็ราดน้ำจิ้มนะ บอกเลยว่าโคตรนัว อีกอย่างที่อยากให้ลองเว้ยคือบีบมะนาวเพิ่มลงไปเว้ย มันจะทำให้หมูจุยซี่กินแล้วสดชื่นมาก และอีกอย่างที่ต้องสั่งเลยคือหมึกกระดองของที่นี่ครับ บอกเลยว่าต้มเสร็จซัดกับน้ำจิ้มซีฟู้ดของทางร้านนี่คือดีมากหมึกยังกรอบ และดูกุ้งที่เขาใช้ดิคือตัวโคตรใหญ่และคือแบบสดแล้วก็เด้งมาก และที่ร้านก็มีน้ำจิ้มซุกี้ด้วยนะเราว่าน้ำจิ้มดีทุกตัวเลยครับแต่ถ้ายกให้เป็นที่หนึ่งเรายกให้น้ำจิ้มโคราชครับเมื่อพูดถึงโคราชแล้วนะอีกเมนูหนึ่งที่ไม่สั่งไม่ได้เลยคือขั่วหมี่โคราชเดิมๆเราก็ว่าอร่อยแล้วนะแต่อยากให้ลอง top ด้วยหมูย่างกับกากหมูและบีบมะนาวใส่เล็กน้อยนะเราบอกเลยว่าโคตรสุดและแน่นอนครับการมากินหมูกระทะจะไม่ครบสูตรเลยครับถ้าเราไม่เอาน้ำหมักหมูเทลงไปในน้ำซุปคือบอกเลยครับว่าเพิ่มความนัวและยิ่งมีกากหมูคือยิ่งอร่อย ยิ่งกินตอนเป็นวุ้นนะคือโคตรฟิน เอาจริงๆนะเรายกให้น้ำจิ้มโคราชกับกากหมูร้านนี้คือสุดจริงครับเรากับแม่นี่ถูกใจมาก และกินเสร็จนะเขามีไอติมโบราณให้ด้วยนะคนละไม้นับว่าเป็นร้านหมูกระทะในย่านรังสิตที่เราให้ความอร่อยและการบริการดีเป็นลำดับต้นๆเลยครับโดยร้านจะอยู่ตรงสวอนเล็กนะครับตรงเส้นเชียงรากก่อนขึ้นทางด่วนมาได้เลยนะที่จอดรถเยอะมากครับร้านเขาเปิดตั้งแต่4โมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนยังไงก็อย่าลืมไปโดนกันนะครับ
อร่อยมากครับ
อร่อยมากค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายแซ่บแซ่บแซ่บเวอร์
แซ่บจิ